ทีนี้ถัดไปมันจะสลับนิ้วแล้วเป็นนิ้วกลางนะแล้วก็อ่าถัดไปสลับกันมาเป็นนิ้วชี้นะถัดไปอ่ามันจะสลับกันเริ่มบนแต่ละทายทีนี้ เวลาขาขึ้นเนี่ยจะเริ่มนิ้วชี้อ่าโอเคอีกทีหนึ่งนะครับ สังเกตมือชี้มือขวา้วมาลอนะอาสัไป